คำสุภาษิตที่ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นใช้ได้ดีกับชีวิตค่ะ เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาค่ารักษาพยาบาลไม่ถูกเลยนะคะ เรามีวิธีรับกับเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรคะ
ค่ะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลมักจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เตรียมการไว้ก่อน ค่ารักษาพยาบาลจึงเป็นปัญหาใหญ่ อาจจะต้องนำเงินที่เราเก็บออมไว้เพื่อใช้ในอนาคตนำมาแก้ปัญหา หรือบางคนอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินกันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่มีสวัสดิการถือว่าโชคดีค่ะ แต่หากคุณไม่มีคุณสามารถสร้างหลักประกันสุขภาพได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยการทำประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรง ถือเป็นการวางแผนทางการเงินด้านหนึ่ง ที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาล และยังช่วยชดเชยรายได้ที่ขาดหายไปจากการเจ็บป่วยของเราได้ ใครที่มีสวัสดิการเฉพาะตัวเองก็ควรที่จะเพิ่มหลักประกันสุขภาพให้กับสมาชิกในครอบครัวด้วยค่ะ
มาเริ่มต้นสร้างหลักประกันควบคู่กับการสร้างฐานะตั้งแต่วันนี้นะคะ